พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพามพาม
ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มติ๊ก Forza สามห้าศูนย์นะครับ ไปสวรรค์เรียบร้อยครับ โอเคครับ เราได้ปั๊มติ๊กมาแล้วนะ ลองใส่ไปแล้วครับมันใส่ไม่ได้ เพราะว่า O-ring มันบวม ผมใช้ของอันนี้นะครับที่ใส่เข้าไปอะ O-ring ปั๊มติ๊กวงใหญ่นะครับ เราเอาวงเก่าใส่ดีกว่าวงใหม่อยู่นี่ ชิบหายแล้ว ติดแล้วนะครับ ดูข้างในไม่มีรั่ว ตอนนี้รถติด อันนี้ เรากำลังจะเดินทางออกจากวัดหัวพุนะ ปั๊มติ๊กเรามีปัญหาด้วย ดูซิว่ามันจะไปได้ขนาดไหน <laughs> ต้องลองดูกันแล้วครับ ไป ตอนนี้เราอยู่อยุธยาแล้วนะฮะไม่จอดเลยตั้งแต่ออกมาจากบ้าน <laughs> กลัวจอดแล้วรถจะไม่ติด น้ำมันเราเหลืออีก ที่วิ่งได้นะฮะหนึ่งร้อยสิบสามกิโลเมตรตอนนี้เราอยู่อยุธยา น้ำมันถังนี้เราเดินทางกันมาแล้วหนึ่งสองร้อยสิบสามกิโลเมตรนะครับ เหลืออีกร้อยหน่อยๆที่มันจะวิ่งได้คิดว่าจะวิ่งไปให้มันเกือบหมดเลยนะแล้วค่อยลองดับเครื่องดู เพราะว่าไม่กล้าดับแถวนี้มันจะไกลเกินไป กลัวดับแล้วเปิดอีกทีปั๊มติ๊กมันไม่ทำงานแล้วมันจะไม่ติด ก็ไม่รู้นะอยู่บ้านอ่ะไปถึงบ้านจอดกินข้าวพอเปิดสวิตช์ปุ๊บอ้าวไม่มีเสียง ไม่มีเสียงการทำงานของปั๊มติ๊กเลยนะฮะ แล้วก็สักครึ่งชั่วโมงกว่าแกะถอดนู่นถอดนี่เช็คดูฟิวส์ดูอะไรก็ไม่ขาด แล้วอยู่ๆก็มีเสียงแล้วก็ติดขึ้นมานะ ก็เลยขับรถจากตัวอำเภอเดินทางเข้าไปในบ้านอีกแปดกิโล เข้าไปจอดที่บ้านอ้าวพอดับแล้วก็ไม่ติดอีกนะฮะต้องทิ้งไว้สักนี่แหละประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ สตาร์ทติดเดินทางไปที่วัดแล้วก็ไปทำภารกิจนะฮะไปส่งคุณป้าครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นงานขาวดำ คุณป้าที่เคารพรัก ก็จากเราไปแล้วนะฮะในวัยแปดสิบห้าปี ก็ตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อไปนะอยุธยาเข้ากรุงเทพ หนึ่งร้อยสิบกิโล ตามตัวเลขหน้าไมล์นะ ไม่รู้ว่า เราจะไปได้ถึงไหนนะครับ ก็จะไปให้ไกลที่สุดแล้วก็จะลองดับเครื่องเติมน้ำมันดู ถ้าไม่ติดก็คงต้องจอดรอ แล้วก็หวังว่าปั๊มติ๊กจะทำงานให้เรา แต่ถ้าโชคดีเราก็ดับเครื่องเติมน้ำมันแล้วก็สามารถสตาร์ทรถต่อกลับไปที่บ้านได้นะครับ ไปเดินทางกันต่อไปครับ รังสิตประเทศรังสิต ประเทศรังสิต น้ำท่วมครับตะกี้นี้ นี่จะเข้าดอนเมืองนะครับเราอยู่ตรงเซียดังสิตข้างหน้านี่เป็นอนุสรณ์สถาน ตะกี้ข้างหลังน้ำท่วมเต็มเลย น้ำรอการระบาย น้ำมันเรายังวิ่งได้อีกเจ็ดสิบสามโลครับ เราวิ่งมาแล้วสองร้อยห้าสิบห้ากิโลโดยไม่จอดพักดาก แสบดากมากเลยตอนนี้ไม่กล้าจอด <laughs> รีบกันต่อไปครับผม กลับถึงบ้านเราโดยสวัสดิภาพนะครับ ดีครับ มาได้ ไม่จอดเลยไม่เติมน้ำมันเลย ลงตลาด ตรงตลาด นี่ ยังไม่กล้าดับเครื่องครับกลัวปั๊มติ๊กไม่ทำงานได้เข็นเข้าบ้าน ดูเด็ดมากครับ สุดยอดภาพยนตร์ ใช้จนน้ำมันกระพริบเลยนะ ไม่เติมครับกลัวจอดแล้วไม่ติด <laughs> นี่ไฟเลี้ยวเรา อ่ะถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดู ว่าปั๊มติ๊กมันจะทำงานไหม เราวิ่งมาน้ำมันถังนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบห้ากิโลครับเอเวอเรสต์ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตร เม็ดสุดท้ายกระพริบแล้วครับ เลขกิโลที่ยังใช้รถได้เหลืออีกสามสิบเก้ากิโลเมตรนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าปั๊มเราจะเสียไหมนะครับ ฮ่า ลองดับละ ลองเปิดสวิตช์ เรียบร้อยไม่ดังเลย ฮะ มันไม่ดังนะ แล้วก็ดับ <laughs> เรียบร้อย อันนี้เรา ทำการจะ ลื้อปั๊มติ๊กนะทำการลื้อปั๊มติ๊ก Forza สามห้าศูนย์นะจ๊ะ ทีก็คือลื้อ U-box ออกนะครับ ถอด U-box ถอดแบตเตอรี่แล้วก็ถอดกล่อง สำหรับใส่แบตเตอรี่ถอดมาเราก็จะเจอ นั่นอยู่ข้างล่างครับปั๊มติ๊กฮะ นะครับ ตัวนั้น เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมาตอนเราถอดน็อตไว้แล้วนะครับแล้วเราแกะเข็มขัดล็อก แล้วก็ ดึงออกมาดูถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นปั๊มติ๊ก Forza สามห้าศูนย์นะครับถอดกองมาแล้วนะ โหดำปิดปีเลย ตรงนั้นถังน้ำมันนะครับมีน้ำมันเหลืออยู่ นี่ครับเดี๋ยวเราแกะปั๊มติ๊กออกมา เช็คหน่อยครับ <laughs> แต่กองนี่ได้เปลี่ยนแน่นอน อือหือดำดีดำดูด ตัวนี้เป็นปั๊มติ๊กนะครับ ขั้วบวกขั้วลบ เดี๋ยวจะลองจี้ดู เอานะครับ แตะลบแตะบวกเรียบร้อยจี้ แตกแตก ไฟแลบเฉยๆครับ กระตุกเฉยๆไม่หมุน ไปสวรรค์เรียบร้อยครับ โอเคครับเราได้ปั๊มติ๊กมาแล้วนะ เรากำลังจะประกอบ ใส่กองเข้าไปแล้วแล้วก็โอนี่โอลิงปั๊มติ๊กใส่เข้าไปแล้วของ เอ็น เค Racing นะครับ อะไรอย่างนี้
มันจะงัดงัดขืนขืนหน่อยพี่ มันจะแบบไม่ smooth อ่ะ มันน่าจะเอาลูกลอยเข้าไปก่อนเนาะแล้วเข้าไปหมุนข้างในพี่
เดี๋ยวนะเอามือออกก่อนดิ
พี่เอาลูกลอยจุ่มเข้าไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปหมุนตั้งทรงมันทีหลัง อีกครั้งหนึ่งพี่ ไม่ใช่พี่ต้อง ต้องคว่ำ
ลองใส่ไปแล้วครับมันใส่ไม่ได้เพราะว่าโอลิงมันบวม ไปร้านอะไร อันนี้ผมซื้อ ไอ้น้องไปซื้อมานะครับ โอลิงปั๊มติ๊กวงใหญ่ของเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่ห้านี่ลองใส่ของเวฟแต่มันก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่า มันเล็กกว่าเพราะว่าอันนี้มันบวม ลองดูอันนี้เดี๋ยวลองดูอันนี้ ถ้าเราใส่แล้วเราจะเติมน้ำมันเลย แล้วเราก็ จะลองดูว่า จะรั่วไหมจะยังไม่ประกอบอยู่บล็อกไม่ประกอบอะไรทั้งนั้นอ่ะเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ดูอยู่เงี้ย ตาจระบีนะสารหล่อลื่นที่เรียกว่าจะเลียเกรงใจ เดี๋ยวมือเปื้อนอีก ทิชชู่ ชู่มีเยอะ ทิชชู่มีอยู่ทั่วไปครับ คนที่ใช้ทิชชู่เยอะมาก เราก็ต้องครอบลงไปข้างบนมันจะเข้าวันเนี้ย
เข้าพี่
ไป ตอนนี้เราใส่ เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
ต่อพี่
มันไม่ได้ใช้แรงเยอะนะแต่มันใช้จังหวะ
ใช้จังหวะ
ใช้จังหวะใช้เหลี่ยม ถ้าบ้าพลังกดอย่างเดียวมันไม่ลง
คอนดิ้นก็ไม่ลง
ดันแขนสั่นดันหัวสั่นไม่ลง โอ้ ประคองประคอง ดึบมันเฮ้ย ลงแล้วเงี้ย อะไรวะ กดกันจนมือป่งแม่งไม่ลงแล้วอยู่ดีๆเอง
ไม่ถึงปั๊มหรือว่าตัวเคส
ตัวตัวที่จะจะยัด
ตัวตัวเสื้อมันกับโอลิงอะพี่โอลิงไม่เข้าเหลี่ยมมันไม่ได้
ลงไปที่ถังนะครับ นั่นแหละครับ ปั๊มง่ายครับปั๊มไม่มีอะไรก็ใส่เข้าไปจึ๊ก อันนี้เติมน้ำมันนะครับ
เชียร์เร็วกองเชียร์รอฟังเสียง
เช็ครั่วเช็ครั่วเติมน้ำมันแล้ว ซื้อมาแปดลิตร น่าจะถึงแหละเพราะว่าเห็นคอหน่อยๆแล้วเนี่ย ยังไม่รั่วนะ ไม่รั่วคือไม่รั่วแหละมั้ง จะมารั่วที่หลังอีกเหรอ
มันไม่ได้ทากาว
เออ
โอลิงอยู่คืออยู่
โอลิงก็เปลี่ยนใหม่นี่ซื้อมาด้วยเนี่ยนะนะ ผมใส่ไป นี่นะของเวฟ
มั่นใจปะล่ะ
โอลิงปั๊มติ๊กวงใหญ่เวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้า
เพราะดูทรงแล้วมันของเดิมบวมไง
เพราะว่ามันเหมือนมันคล้ายๆกันเฮ้ยเราเอาวงเก่าใส่ดีกว่าวงใหม่อยู่นี่ <laughs> ชิบหายแล้ว
หรือ
แต่มันไม่รั่วนะ
ไม่หรอพี่ อันนี้แปดลิตรใช่ไหม
สวมสวมเข้าไปเลยฮะ ดันเลยไหมกึกเลยนะ
อะไรพี่
มันไม่ล็อกอะไรเลยแค่นี้เองเหรอ
มันไม่มีไอ้ไอ้ไอ้กิฟต์เหรอพี่มันน่าจะมีนะ
มีมีมีแต่มันเข้าแค่นี้ใช่ไหม มีดิกิบ
ไอ้ที่เป็นก้ามปูอ่ะ จริงๆมันคาสายได้นะกิฟต์พวกนี้มันไม่ได้แกะออกนะพี่
โอ้ยผมดึงเอาหมด
ใช่ใช่
มันใส่ทางไหนอ๋อทางนี้อยู่นี่ ติดแล้วนะครับ ดูข้างในไม่มีรั่ว ตอนนี้รถติดแล้ว เดินเบาปกติ นี่ต่อกันแบบนี้เลยแบต โอเค เดี๋ยวดับเครื่องเดี๋ยว ไฟโชว์ไหม ไม่มีไฟโชว์นะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์น้ำมันเต็มถังเชียวโอ้โห ชาร์จปกติครับ โอเคครับผมเดี๋ยวดับเครื่องก่อน เดี๋ยวทำการประกอบ U-box แล้วก็ชุดแบตก็เสร็จแล้วครับ ครับผมหลังจากที่ test การสตาร์ท รถติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะประกอบแล้ว เดี๋ยวผมจะกอไปเร็วๆเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันอะไรมันกระจุกกระจิกวางอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ ไป ลุยเลยดีกว่ามืดแล้วไม่ค่อยเห็นละ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ สตาร์ทติด ปกตินะครับ ไปติดปกติ กลางคืนกล้องตัวนี้มันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มันเป็นสามหกศูนย์ไม่เหมาะกับกลางคืน นี่เปิดขึ้นมาก็นี่นะฮะ U-box ถอด U-box ถอด U-box ก็ถอดจับหลังนี่นะครับถอดอุปกรณ์ข้างหลังเนี่ยแล้วก็ถอดชุดสีแผ่นนี้แผ่นเดียว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไฟบนเนี่ย ถอด ตัดแบตถอดเนี่ยพวกเนี้ยออกมาก็จะเจอนะครับ ไม่ยาก ปั๊มติ๊ก Forza สามห้าศูนย์ ครับผม